คนวันนี้ตอนนี้ตอนนี้แอบอยู่ในห้องน้ำแล้วก็จะให้ไปดูกิจกรรมของเพื่อนๆวันนี้เพื่อนๆมาเพิ่งไปซ้อมซ้อมซ้อมรับเกียรติบัตรกันมาแล้วก็มาอยู่ที่มาอยู่ที่บ้านกันเนาะดูว่ามาทำอะไรกัน
ฟ้าเขาไม่มีใครสั่งผัดมาม่าเลย
อีสองสั่ง
สองสั่งข้าวผัด
สอง
โอ้กะหล่ำปีแบบหัว
ดูมันเล่นอะไรกันเนี่ย
เขาว่าข้าวผัดข้าวผัดหมดค่ะได้ไหม
ข้าวมันต่อกันเป็นเส้นอัตโนมัติ
พี่พี่อยากกินพี่อยากกินใช่ไหมเดี๋ยวมาทำให้
ไข่ลวก
ปลาเจียวไข่เลย
ไข่ไหน
คนนี้คือแม่ครัว
ยังไม่ได้ตอกตอก ตอกไข่ ไม่ก็ไปโหลดตัวหนังสือแบบภาษาไทยได้หรอ
ปาล์มเบา
โอ้
สองสองสอง
สองมันโหลดในซิงมันใช้แอป ไอโฟน ที่มันเขียนว่าซิงโนดอ่ะ เบสอาจารย์นะ
นี่ไงจาน
ๆไม่ละปาล์ม
ดูดูถ้าอ่านขาด ถ่ายถ่ายถ่ายไม่
ไม่ ปิดตรงนี้ไฟอาจารย์มา
มึงเบาๆของน้องกูจะพังเดี๋ยวกูก็โดนด่าตายหาเลย
เลยพี่ไข่ด้วยดิ พี่ไข่พี่ไข่อยู่ในนี้
เร็วๆเขารอกินกันอยู่เนี่ยชักช้าจัง
เอาไปเสิร์ฟให้อีไออีไอมันอยากกิน
ไอ้อยากกินเหรอ
อ่าเราจะตามเขาไปเสิร์ฟกันค่ะ
โปรแกรมอะไรแนะนำไหมสวยๆไอ้
กูใช้สามร้อยหกสิบโปรแกรม มึงดูโปรแกรมในโทรศัพท์กูดิกูใช้ทุกโปรแกรม
มามาต้อง
กินกินด้วยค่ะกินกินกิน
แม่ ใครไม่กินกูขอแช่ ไอ้โหลดตัวหนังสือหุ้นกลางภาษาไทยอ่ะ
บอมีมันใจไปได้เตื้อของปาล์มก็ยังมันใจไปได้เลย
มันมัน
นายอยากเล่นอันนี้อ่ะ
เหมือนมากไหม
เอาต้มยำมาม่า
เบส เอาเอาเอาปลาผัดก่อน
ที่มันสั่นอ่ะ ทำอะไรอยู่ไม่ครัว นายชอบ
ปลาดิ้น
เสียบแล้ว มึงม้วนมึงหมุนลงมาเออ
ไข่ไม่มี เบสไปเอาไข่มา
ออกมาไกล
ให้เอาไข่คุณมาไข่หมด อร่อยไหม
อร่อย
บ้านเรารกมาก
ลืมใส่ชูรส
วันนี้ปีน
นี่เปิดเลยเหรอ
สอง
รีบพอมาได้อ่ะ
นุกเจน ใครอยู่ในห้องกูบ้างวะไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีไม่มี
โง่อีกแล้วเดี๋ยวเปิดให้แป๊บนึง
มันจะสั่น
อึ๊บ
เอ้ยมาเล่นกับกูดิ
แป๊บนึงออกกำลังกายกัน
ไม่มีเพื่อน
เออตอนนี้ เหมือนทุกคนกำลังจะเล่นกันอย่างเมามันขอไปเล่นต่อนะคะบ๊ายบาย